อย่าไปคิดอะไรมากมาย พามีดพระไปไหนสะดวก
ไม่เอาอะเกล้ากระหม่อมนายพูนไปไหนต้องแขวนพระเหมือนมาในวัดเกล้ากระหม่อมศรัทธาต่อพระคุณเจ้าเข้าไปไหว้พระได้เหรียญพระเรามีความสุขเออแน่นอนที่สุด มึงเอาไหมอ่ะพระศักดิ์สิทธิ์
ขอสักองค์สิ พระไร่ขิงก็ว่าศักดิ์สิทธิ์ นี่เอออยากได้สักองค์ แต่กูพระใหม่ๆกูไม่เอาชอบพระเก่าๆแก่ๆ มีไหมพระเก่าๆแก่ๆ
มีนอนเอยอยู่ในกุฏิ เอาไหมอ่ะบิณฑบาตไม่รอดจะเอาไปไหนก็เอาไปเด้อ
โอ้ยไม่เอาเว้ย ขี้เกียจพาไปล้างขี้
มาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
ไม่รู้หนุกไปหน้าแล้ว ลำบาก
ทีนี้คนเราพยายามหลีกเลี่ยงประตูตารางหันมาเข้าประตูวัด มึงเห็นไหมล่ะกูไปไหนกูแขวนแต่พระตลอด
แขวนไว้ทำไมพระ
แขวนไว้คุ้มครองแล้วมึงถือมีดพระมึงถือไปไหนอ่ะ
อ๋อกูเจอพระอ่อนกูพอได้กิน มึงพาพระไปทำอะไรได้ แขวนไปเป็นพวงก็ไปทำอะไรผ่าพร้าวได้เหรอ ฮะกูถามดูดิ
พระเอาไว้คุ้มครองมึงเข้าใจไหมมีพระที่คอดีกว่ามีมีดพระ
ไม่รู้มีมีดพระ ดีกูถือว่า ไม่รู้ว่ากูควันคอพระจะตั้งอยู่หลายองค์แล้วเนี่ย
ควันคอใคร
ควันคอคนเนี่ยพระที่แขวนหล่น รู้ด้วยนะกูบอกรู้จ้ะว่ากูเป็นคนไม่ยอมใครอ่ะ
นายจงอ่างเป็นคนมุทะลุดุดัน
อ๋อนิสัยผมแบบนี้พูดจริงทำจริงผมยอมขึ้นศาลดีกว่าขึ้นเมรุ พูดจริงอ่ะ คนเราขึ้นศาลมีตังหลายล้านไม่ติดนะเพื่อน อ่าแต่ถ้าขึ้นเมรุน่ะ <laughs> มีร้อยล้านก็ไม่เกี่ยวถ้าลนวานแล้วติดถึงรังเคยแหละ
พูดจาแบบนี้ไม่ดีอ่ะ ทีนี้ตอนนี้ลูกของนายทหารพูนนี่ก็ได้สำเร็จการเรียนแล้วได้แต่งงานแล้วหรือยัง เอ่อกราบเรียนพระพระองค์พระเจ้าค่ะลูกเกล้ากระหม่อมนี่เป็นเด็กดีทุกคนเพราะพ่อแม่สอนมาดี ลูกสาวเกล้ากระหม่อมผมภูมิใจที่ลูกผมพอเรียนจบและแต่งงานทุกคนไม่เคยหนีตามผัว ไม่เหมือนลูกใครบางคนที่หนีตามผัวจังนั้นเลย
มึงพูดพูดได้ดีนี่ งั้นมาพูดให้ชัดๆว่าลูกกูหนีตามผัว กูควันหัวจะกู เด็ดเดี๋ยวแล้วมึงกูเกี่ยวหูจะเลย มึงพูดให้ชัดว่าลูกกูนี่หนีตามผัว
แล้วลูกมึงหนีตามผัวจริง
อ้าวแล้วหนีตามผัวแล้วมันเดือดร้อนใครขอข้าวสารใครไปหุงวันกี่กิโล ถามหน่อยดิ เศรษฐกิจแย่จะตายยังชอบพูดเรื่องคนอื่นแหม พวกไร่ขิงนี่ก็เหมือนเนี่ย แต่ละราย ชอบกันนักหนาพอรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนไหนหนีตามผัวสักคนแล้วไม่นอนแล้วกลางคืนกลางดึก ได้ไม้ไผ่คนละอันเดินลากตามยาวถนน
ทำไม
ก็จะสอยดวงอาทิตย์ให้สว่างเร็วๆจะได้พูดเรื่องคนอื่น
พอพอคนที่นี่ก็ไม่พูด
แต่อย่ารู้นะ กูรู้ปีนะ นี่เหรอทีนี้ลูกเราตามผัวก็ไม่เดือดร้อนเคย เออจริงคนเราอย่าไปคิดมากมาย ทีนี้ลูกเราถึงตามผัวก็ได้ผัวรวยเว้ย บอกให้รู้เจ้าลูกกูถึงตามผัวก็ได้นายร้อย
แม่มาโม้ลูกเขาได้นายร้อยกูเห็นเขาลือกันแถวบ้านว่าลูกมึงได้กับนายสิบไม่ใช่เหรอ
นายสิบสิบคนแล้วไม่ร้อยนึงเหรอ ฮะ ตั้งแต่จ้าถึงหมวดหัวต่อลูกกูทั้งนั้นแหละ อย่ามาเก่งกูบอย